รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หลักๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของความอยู่ดีกินดี
เพราะคนเรามีความต้องการที่ไม่เหมือนกัน
ก็เพราะว่าทุกคนก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุด
ทางออกง่ายๆก็คือลงมือเข้าครัวทำอาหารเองเลยครับ
ดีกว่าใช่กว่า
อร่อยกว่าและเท่กว่า
พลพรรคนักปรุง homecooked ขอต้อนรับเพื่อนๆนะครับเข้าสู่ครัวที่ทำอาหารอร่อยที่สุดเลยครับ ครัวที่บ้านของเรานี่แหละครับและนี่ก็คือพลพรรคนักปรุง homecooked มาทำอาหารด้วยกันนะครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked
โจ๊กเป็นหนึ่งในอาหารโปรดปรานของหลายๆคนนะครับทานแล้วอิ่มท้องแต่ไม่อ้วนใช่ไหมครับเวลาหลายๆคนเนี่ยไม่สบายรู้สึกว่ามีไข้โจ๊กก็ทานแล้วย่อยง่ายหลายๆคนอยากจะลดน้ำหนักก็ทานโจ๊กหลายๆคนทานเป็นมื้อเช้าโจ๊กที่เราจะทำในวันนี้นะครับจะมีคุณค่าที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าสัดส่วนของข้าวส่วนใหญ่เลยเราจะทดแทนด้วยข้าวบาเล่นะครับมากับรสชาติหวานๆแบบธรรมชาติจากซี่โครงหมูกังป่วยแล้วก็กุ้งแห้งครับเราจะเริ่มต้นจากการที่เราเอาซี่โครงหมูเนี่ยครับไปต้มก่อนครับต้มในขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับเราต้องการให้พวกเศษเลือดเนี่ยออกมาเพื่อที่เราจะช้อนฟองนะครับยังไม่ต้องสุกดีครับหลังจากนั้นเราจะแยกออกมานะครับแล้วก็นำทุกอย่างเนี่ยใส่ในหม้อแรงดันนะครับขั้นตอนเดียวจบเลยครับแต่ในขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะใส่ซี่โครงหมูลงไปก่อนครับใส่ลงไปตั้งแต่น้ำยังไม่ร้อนเลยนะครับน้ำเนี่ยก็คือแค่พอให้ท่วมหมูก็พอแล้วครับเราก็ใช้โปรแกรมต้มธรรมดาเลยนะครับสำหรับตัวโจ๊กของเรานะครับจะประกอบไปด้วยข้าวบาเล่แล้วก็ข้าวสารนะครับข้าวบาเล่ของเราเนี่ยครับเป็นของไร่ทิพย์มั่นใจได้เลยในคุณภาพเวลาที่เราดูที่บาเล่นะครับเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะเขามีลักษณะคล้ายลูกเดือยแต่จริงๆแล้วจะเล็กกว่านะครับคุณค่าก็แตกต่างกันเล็กน้อยครับข้าวบาเล่เนี่ยครับสรรพคุณทางอาหารนะครับโภชนาการเขามีมากมายทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะครับลดคอเลสเตอรอลบำรุงสมองบำรุงหัวใจนะครับและก็อีกมากมายเลยวันนี้เราใช้ในสัดส่วนหนึ่งร้อยหกสิบกรัมนะครับส่วนข้าวสารเราใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปล้างผ่านน้ำนะครับล้างผ่านน้ำจนใสดีครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สะเด็ดน้ำพักไว้ก่อนกลับมาดูที่ซี่โครงหมูของเรานะครับซี่โครงหมูของเราเนี่ยเขาเริ่มเดือดละพอเริ่มเดือดใช่ไหมครับเลือดที่อยู่ในกระดูกอะไรเงี้ยมันจะลอยขึ้นมาบนน้ำนะครับเราไม่ต้องช้อนฟองครับเราแค่ตักซี่โครงหมูของเราเนี่ยครับเนี่ยฮะสะบัดสะบัดนิดนึงนะครับให้มันไม่มีพวกคราบเศษเลือดนะครับตักแยกออกมานะครับ ข้อดีของการทำโจ๊กในหม้อแรงดันก็คือว่าประหยัดเวลาไปเป็นแบบเท่าๆเลยเครื่องปรุงรสอะไรต่างๆที่เราใส่ลงไปเนี่ยครับรสชาติของเขาก็ทำงานเต็มที่นะครับสำหรับคนที่ไม่มีหม้อแรงดันนะครับใช้หม้อธรรมดาได้ไหมได้ครับผมก็ใช้หม้อที่ก้นหนานะครับมีฝาปิดแล้วก็อาจจะใช้ไฟต่ำๆนะครับแต่เวลาที่เราใช้ก็อาจจะต้องเพิ่มขึ้นสักเท่าหนึ่งนะครับหรือว่าเราเช็คเป็นระยะก็ได้เอาละหมูของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับพลปิดไฟก่อนครับเดี๋ยวเราจะเอาหม้ออันนี้ไปเทน้ำทิ้งครับแล้วเราก็จะใส่ส่วนประกอบทุกอย่างเนี่ยลงไปแล้วก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหม้อแรงดันครับตอนนี้นะครับสิ่งที่เราทำก็คือเราใส่ข้าวสารบาเล่นะครับใส่ลงไปในหม้อนะครับตัวเนื้อสัตว์ก็จะให้รสชาติหวานนะครับเพื่อนๆสามารถประยุกต์ได้นะครับใครไม่ทานหมูก็เปลี่ยนเป็นเนื้อวัวเปลี่ยนเป็นซีฟู้ดเลยได้หมดเลยนะครับรากผักชีบุบนะครับสองรากบุบกระเทียมลงไปนะครับสองกลีบครับอันนี้เป็นเห็ดหอมแห้งนะครับที่เราแช่น้ำจนนุ่มดีแล้วแล้วก็ซอยบางๆครับขิงนะครับของเหล่านี้นะครับก็จะเพิ่มความกลมกล่อมให้กับตัวโจ๊กของเรากุ้งแห้งครับก็จะช่วยทำให้น้ำหวานขึ้นนะครับกังป่วยครับกังป่วยก็คือเอ็นหอยอบแห้งอันนี้ใส่ลงไปแล้วจะช่วยให้น้ำหวานมากทีเดียวเกลือครับผมซีอิ๊วซอสปรุงรสอะไรสูตรนี้ไม่มีเลยนะครับเท่านี้เลยครับแล้วก็ใส่น้ำตามลงไปครับน้ำเราใช้ทั้งหมดสองลิตรนะครับเอาละครับเราจะตั้งให้หม้อของเราเนี่ยครับช่วงทำแรงดันเนี่ยเราจะใช้เวลาทั้งหมดยี่สิบนาทีครับและเมื่อครบเวลายี่สิบนาทีนะครับเราจะปล่อยให้โจ๊กเนี่ยเขาละอุต่อในหม้อนะครับก็คือทำความร้อนต่อไปเรื่อยๆแรงดันเนี่ยจะค่อยๆออกมาทีละนิดทีละนิดนะครับปล่อยต่อไปอีกยี่สิบนาทีครับ เอาละครับผ่านไปยี่สิบนาทีนะครับตอนนี้แรงดันก็จะค่อยๆออกนะครับกดยกเลิกนะครับแล้วก็กดปุ่มปล่อยแรงดัน กลิ่นหอมมากไม่เชื่อถามคนในครัวของพลได้เลยนะครับเอาละครับพอแรงดันหมดแล้วปลอดภัยที่เราจะเปิดแล้วครับเรานำส่วนประกอบของรากผักชีนะครับแยกออกครับแล้วตัวโจ๊กของเรานะครับก็ไม่มีเศษเลือดจากซี่โครงหมูนะครับตัวบาเล่ของเรานะครับก็จะเม็ดพองสวยข้าวของเราก็จะนุ่มกำลังดีนะครับเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับตัวข้าวก็จะพองขึ้นอีกนะครับเนื้อก็จะข้นขึ้นตามลำดับด้วยครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ กระเทียมเจียวนะครับไม่ต้องเจียวเองแล้วครับของไร่ทิพย์เขาก็มีเช่นเดียวกันครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คือโจ๊กข้าวบาเล่ซี่โครงหมูเมนูง่ายๆนะครับใช้เวลาไม่นานเหมือนที่คิดสามารถทำหม้อใหญ่ๆรับประทานกันทั้งครอบครัวบ้านเราแล้วก็ข้างบ้านด้วยครับ
เดี๋ยวกลับมาพบกับเมนูสปาเกตตี้ซอสมะเขือแบบเร่งด่วนที่ต้นตำรับยังต้องยกนิ้วให้ครับ
พลพรรคนักปรุง homecook พลพรรคนักปรุง homecook
สนับสนุนรายการโดยธัญพืชและเครื่องเทศตราไร่ทิพย์ผลิตภัณฑ์ตราแมคคอมิกหนังสืออิตาดากิมัสใหม่น้ำปลาหวานแม่พลอยเครื่องแน่นกุ้งเต็มคำ พาสต้าแอคเนซี่
เมนูนี้นะครับได้ตัวช่วยเป็นซอสพาสต้าสำเร็จรูปรส traditional แบบอิตาเลียนแท้ๆที่จะเข้ามาช่วยให้มื้อเร่งด่วนกลายเป็นเรื่องง่ายๆส่วนสูตรในวันนี้นะครับเราทำเป็นแบบมังสวิรัติก็เลยจะขอเพิ่มเห็ดลงไปด้วยนิดหน่อยครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะไปเริ่มกันที่การต้มเส้นสปาเกตตี้กันก่อนนะครับสูตรนี้เราใช้ทั้งหมดสองร้อยยี่สิบกรัมนะครับกะเอาประมาณเกือบๆครึ่งซองนะครับผมทำการต้มน้ำเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวใส่เกลือแล้วก็ต้มเส้นกันได้เลย ในระหว่างที่เราต้มเส้นนะครับเราก็จะมาทำตัวซอสไปเลยก็จะใช้น้ำมันมะกอกนะครับเทลงไปเล็กน้อยนะครับใส่กระทะโอเคน้ำมันร้อนดีแล้วนะครับก็จะใส่เห็ดแชมปิญองนะครับอันนี้ผมก็สไลด์เป็นแผ่นบางๆเอาไว้นะครับ เนี่ยคนที่ทานมังสวิรัตินะครับก็พอเห็ดเราสุกดีนะครับต่อไปเราก็จะมาใส่หัวใจของจานนี้ครับนั่นก็คือซอสพาสต้าแอคเนซี่นั่นเองครับขวดนี้เลยนี่นี่ก็จะเป็นรส traditional นะครับแอคเนซี่นะครับก็จะเป็นแบรนด์สัญชาติอิตาเลียนที่ใครๆก็รู้จักนะครับรสชาติอร่อยถูกปากคนไทยแน่นอนแถมขวดนี้นะครับยังทำมาจาก plant based meat นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นมังสวิรัติก็สามารถทานได้ครับนอกจากนี้นะครับเขาทำมาจากมะเขือเทศคุณภาพเครื่องเทศชั้นดีสมุนไพรชั้นดีแล้วก็ทำมาจากน้ำมันคาโนล่าด้วยมีแต่ของ healthy ทั้งนั้นเลยนะครับสูตรนี้เราใส่ทั้งหมดขวดไปเลยนะครับ ตอนนี้อีกประมาณหนึ่งนาทีนะครับเส้นเราจะได้ระดับ al dente ผมก็จะตักน้ำต้มเส้นแบ่งออกมาก่อนนะครับประมาณสี่ช้อนโต๊ะแล้วก็ใส่ลงไปในตัวซอสของเราเลยนะครับน้ำที่เราต้มเส้นพาสต้าครับมันก็จะมีแป้งนะครับที่หลุดออกมาทำให้ตัวน้ำต้มเส้นเนี่ยครับเมื่อนำมาผสมในซอสนะครับจะทำให้ซอสของเรานั้นมีความข้นมากขึ้นนะครับตอนนี้นะครับเราก็จะมาปรุงรสชาติด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยแบบง่ายๆเลยนะครับแต่ว่าเกลือเนี่ยไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีชีสพาเมซานลงไปด้วยนะครับมันก็จะมีความเค็มอยู่แล้วเส้นได้ที่แล้วนะครับเราก็ตักลงไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำเสิร์ฟแบบสองรูปแบบนะครับจะแบ่งเส้นครึ่งหนึ่งลงไปผัดกับซอสอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาซอสมาราดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราตักแค่ประมาณครึ่งเดียวนะครับอีกครึ่งที่เหลือเดี๋ยวเราตักออกมาจากตัวน้ำต้มนะครับตรงนี้เราคลุกไปก่อน ครับตอนนี้ซอสของเรานะครับข้นดีแล้วนะครับผมก็จะเบาไฟลงแล้วก็ใส่ชีสพาร์เมซานลงไปนะครับคลุกให้เข้ากันนะครับถึงตอนนี้เนี่ยเราตักชิมรสชาตินะครับแล้วก็ปรับให้ถูกปากเราได้เลยจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับง่ายๆรสชาติกลมกล่อมเหมือนมีคนอิตาเลียนมาทำให้ถึงที่ครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked พลพรรคนักปรุง homecooked
สนับสนุนรายการโดยเทซี่ซอสปรารถนาให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีด้วยการเลือกใช้วัตถุดิบที่ดีในการปรุงอาหาร มุตติมะเขือเทศอันดับหนึ่งจากอิตาลีน้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์มีจำหน่ายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านค้าใกล้คุณผลิตภัณฑ์ตราทิวลิปน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลตรา คิว พี Apple Cider Vinegar นะครับเป็นสิ่งที่อยากแนะนำว่ามีติดบ้านติดครัวไว้เถอะครับอย่างพลเองเนี่ยครับแต่ละวันเราก็จะน้ำแก้วหนึ่งใส่ Apple Cider Vinegar ไปสักหนึ่งช้อนชานะครับเวลาที่เราดื่มก็ช่วยในเรื่องของ Detox นะครับช่วยสร้างสมดุลในระบบย่อยอาหารของเรานะครับนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังเป็นส่วนประกอบหลักที่ใช้ในอาหารตะวันตกอาหารสไตล์ญี่ปุ่นเกาหลีจีนนะครับอย่างในเวลาที่เราทำข้าวซูชิเนี่ยครับเราก็ใช้นะครับหรือทำผักดองต่างๆทำน้ำสลัดนะครับรวมถึงวันนี้เมนูที่พลจะทำก็มีส่วนประกอบของ Apple Cider Vinegar ด้วยเช่นกันเราจะทำ Pork Chop Apple Cider Honey ครับเราจะเริ่มต้นจากการทำซอสหมักของเราก่อนนะครับส่วนประกอบหลักของเราก็คือน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลของ คิว พี นะครับตัวเนี้ยรสเปรี้ยวละมุนหอมกลิ่นแอปเปิลหมักนะครับเขาหมักจากแอปเปิลธรรมชาติครับแล้วตัวน้ำส้มสายชูเนี่ยครับมาจากประเทศอิตาลีนะครับเอาละเราใช้ทั้งหมดสองช้อนโต๊ะด้วยกันนะครับสัดส่วนเนี่ยความเปรี้ยวของเราจะเท่ากับความหวานซึ่งความหวานมาจากน้ำผึ้งอ่ะพลก็จะใส่น้ำผึ้งลงไปนะครับตัดรสด้วยความเค็มอ่อนๆนะครับไม่ต้องเยอะโชยุครับเราคนให้น้ำผึ้งเจือจางดีก่อนวันนี้พลใส่ในถุงที่เอาไว้ใช้สำหรับหมักอาหารนะครับเป็นถุง food grade เนื่องจากว่าถ้าเกิดเราหมักในชามเนี่ยการที่น้ำหมักของเราจะท่วมตัว pork chop มันจะเยอะมากเกินไปเอาละครับเราใส่ชิ้นหมูลงไปนะครับเนี่ยครับพอมันอยู่ในถุงใช่ไหมครับเราก็สามารถใช้มือของเราเนี่ยครับดันให้มันเคลือบชิ้นหมูของเราเคลือบดีแล้วเราใส่ลงไปเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งครับทำเช่นเดียวกันนะครับบีบบีบลัดๆเขานิดหนึ่งแล้วเราก็ไล่อากาศวางพักในถาดนะครับอ่ะวันนี้เราจะไม่ต้องหมักนานครับใช้เวลาสักสามสิบนาทีนะครับสามสิบนาทีเนี่ยครับถ้าหมูเราออกมาจากตู้เย็นนะครับเนื้อของเขาจะค่อนข้างเย็นนะครับเราไม่ต้องเอาเข้าตู้เย็นแล้วครับเราสามารถพักที่อุณหภูมิห้องได้เลยและระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมส่วนประกอบของเครื่องเคียงกันครับ สำหรับตัวเครื่องเคียงของ Pork Chop เราในวันนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราคิดถึง Pork Chop หลายๆคนก็จะทานกับ Apple Sauce ใช่ไหมครับ วันนี้พลก็เปลี่ยนมาเป็น Apple ผัดนะครับ ซึ่งตัว Apple เนี่ยเราใช้ Apple เขียวเพราะว่าเนื้อของเขาจะ firm กว่านะครับ เราปอกเปลือกออกนะครับ แล้วก็แช่ในน้ำที่ใส่น้ำส้มสายชูกลั่นนะครับ ซึ่งจะช่วยทำให้ Apple ของเราเนี่ยสีไม่เปลี่ยนนะครับ ซึ่งตัวน้ำส้มสายชูกลั่นเนี่ยครับพกติดบ้านไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือว่าเราสามารถใช้ล้างผักผลไม้ของเราได้นะครับ แนะนำครับว่าก่อนที่เรานำผักผลไม้เนี่ยมารับประทานครับ เรานำไปแช่ในน้ำสะอาดที่ใส่น้ำส้มสายชูกลั่นนิดเดียวนะครับ พักไว้สักประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ปลอดภัยขึ้นเยอะเลยครับ เดี๋ยวเราจะพักแอปเปิลของเราไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ใกล้ครบครึ่งชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มทำ pork chop กันเลยดีกว่าครับเอากระทะที่ใบกว้างๆนิดหนึ่งนะครับ เรากะว่าประมาณวาง pork chop ลงไปได้นะครับ น้ำมันมะกอกนะครับอันนี้เป็น option นะครับ คือ pork chop เนี่ยกับใบไทม์เนี่ยกลิ่นหอมของเขาไปด้วยกันได้อย่างดีนะครับ เราใส่ลงไปในตัวน้ำมันมะกอกนะครับ เรานำ pork chop ออกมาก่อน สำหรับตัวน้ำหมักเนี่ยนะครับ อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ในการปรุงเจ้าแอปเปิลของเรานะครับ เกลือพริกไทยเล็กน้อยครับ เราใส่ไปด้านหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเราก็เอาด้านที่มีเกลือพริกไทยนะครับ ลงไปครับ แล้วเราก็ค่อยโรยเกลือพริกไทยเพิ่มอีกด้านครับสำหรับชิ้นหมูของเรานะครับ เราอย่าคาดหวังว่าเขาจะต้องสุกบนกระทะบนหม้อนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปทำให้สุกต่อในเตาอบนะครับ ใช้เตาเล็กๆได้เลยครับ ตั้งอุณหภูมิไว้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ในขั้นตอนนี้เราต้องการให้หมูของเราเนี่ยผิวเขามีสีที่สวยนะครับ เอาละครับ สีสวยแล้วนะครับ ทั้งสองด้านนะฮะ ย้ายหมูของเรานะครับ มาวางบนถาดอบที่รองด้วยฟอยล์นะครับ เสร็จแล้วก็นำเข้าอบครับ แต่ละเตาเนี่ยนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาไม่เท่ากัน pork chop ชิ้นประมาณนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็เช็คเป็นระยะได้ครับ ในกระทะของเรานะครับ ในหม้อใบเดิมเนี่ย เราเช็ดก้นหม้อนิดหนึ่งครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะผัดให้น้ำเนี่ยเขาระเหยขึ้นนะครับ แล้วตัว Apple Cider Vinegar นะครับที่มีส่วนผสมของ Honey แล้วก็โชยุเนี่ยนะครับก็จะเคลือบผิว Apple บางๆนะครับ ในระหว่างนี้นะครับอย่าลืมจับเวลานะครับเตาอบด้านหลัง แปดถึงสิบ นาทีครับ ในส่วนประกอบของตัว Apple ผัดที่เราทำเนี่ยนะครับรสจะไม่ได้เค็มมาก เพื่อนๆลองชิมได้นะฮะถ้าเรารู้สึกว่ารสมันแบบว่าหวานเปรี้ยวอย่างเดียว เกลือนิดนึงได้ไม่ว่ากัน นิดเดียวนะครับอย่าเยอะเอาละซอสข้าวเหนียวขึ้นแล้วเห็นไหมครับเราก็ผัดนิดนึงนะครับให้เขาเงาเงาปิดไฟครับผมถ้าเผื่อเรายังมีใบไทม์เหลือนะครับเพื่อนๆรูดใบไทม์มาเป็นนิดนึงได้แอปเปิลตอนนี้เนื้อของเขาจะค่อนข้างนุ่มทีเดียวนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนำแอปเปิลออกมาพักนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คหมูกันนะครับว่าอุณหภูมิด้านในเขาเป็นยังไงกันแล้วบ้างครับเราพยายามจิ้มลงไปตรงส่วนที่เขาหนาที่สุดนะครับเอาละครับเจ็ดสิบเจ็ดนะครับสุกแล้วแน่นอนนะฮะหมูของเราเรียบร้อยแอปเปิลของเราเรียบร้อยพร้อมลงจานเสิร์ฟแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ pork chop สูตรนี้นะครับใช้เวลาโดยรวมในการเตรียมเลยเนี่ยไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับก็ได้อาหารหน้าตาดีๆแบบนี้เป็น pork chop ที่หวานละมุนนะครับด้วยรสชาติของน้ำผึ้งแล้วก็เปรี้ยวละมุนด้วยรสชาติของน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลของ คิว พี นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะลองใช้นะครับง่ายมากเลยครับหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะครับรวมถึงช่องทางออนไลน์ง่ายๆเลยครับ
พลพรรคนักปรุง homecook พลพรรคนักปรุง homecooked
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์ตราเครสโป ซันควิกน้ำผลไม้เข้มข้นจากผลไม้แท้ หนังสือแคนดี้แมน กะทิถุงชาวเกาะอย่าลืมแช่เย็นเพราะคั้นจากมะพร้าวสดใหม่ Delight Plus ความหวานที่ plus ความใส่ใจ หลายๆคนนะครับคงจะชอบแมงโก้พุดดิ้งสไตล์ฮ่องกงนะครับซึ่งวันนี้เราไม่ทำครับแต่เราจะทำของหวานกึ่งเครื่องดื่มนะครับที่ได้แรงบันดาลใจจากเมนูนี้โดยที่เราจะดัดแปลงให้อยู่ในรูปแบบของสมูทตี้ข้นๆเกือบเหมือนไอศครีมเลยครับ เราได้เนื้อมะม่วงอยู่ประมาณสามร้อยกรัมนะครับใส่กะทิใส่นมสดลงไปนะครับและสำหรับความหวานที่เราจะเพิ่มเข้าไปไม่ต้องห่วงเลยครับตัวนี้เลยครับ Delight Plus Zero Cal Syrup นะครับจะหวานร้อยหวานน้อยก็ Zero Calorie ครับเราจะใช้ทั้งหมดสองช้อนโต๊ะนะครับข้อดีของไซรัปตัวนี้ก็คือปรุงอาหารก็ได้ปรุงเครื่องดื่มก็ได้นะครับแล้วก็รสชาติหวานอร่อยเหมือนน้ำตาลปกตินะครับใช้ง่ายครับเพราะมาในรูปแบบของไซรัปนะครับที่สำคัญ Zero Cal ครับเราจะใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะนะครับส่วนประกอบของเราทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปแช่แข็งเพื่อความง่ายนะครับพลจะใส่ลงในพิมพ์น้ำแข็งครับแต่ก่อนอื่นเราจะปั่นให้ส่วนประกอบเข้ากันดีก่อนครับ การเทใส่พิมพ์น้ำแข็งนะครับทำให้เวลาเราไปปั่นเนี่ยครับเราปั่นใช้เวลาไม่นานเพราะว่ามันเป็นเหมือนน้ำแข็งก้อนเล็กๆนะครับเรานำไปแช่แข็งให้แข็งดีครับประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงครับ เมนูนี้นะครับเราสามารถเพิ่มเนื้อสัมผัสสนุกๆได้นะครับด้วยสาคูถ้าเราต้องการในการต้มสาคูนะครับเราตั้งน้ำให้เดือดครับใส่เม็ดสาคูลงไปเราใช้แบบเม็ดเล็กนะครับผมหลังจากนั้นจับเวลาครับ สิบสอง นาทีครับ แล้วก็เพื่อให้เขาไม่ติดกันเป็นก้อนนะครับเราใส่ Delight Plus Zero Cal Syrup ลงไปอีกประมาณช้อนโต๊ะครับคนนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะเอาไว้เสิร์ฟกับ แมงโก้พุดดิ้งสมูทตี้ ของเราครับนี่นะครับน้ำแข็งของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆจะค่อยๆทำก็ได้นะครับหรือจะทำทั้งหมดเลยทีเดียวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเราสามารถใช้เครื่องปั่นน้ำเครื่องบดซับอะไรก็ได้นะครับที่ แรงค่อนข้างสูงนะครับตัวส่วนผสมของเราเนี่ยจะได้มีลักษณะเนื้อเป็นเหมือนไอศครีมนะครับเอาละครับปั่นให้เนียนดีครับ เอาละส่วนผสมของพลนะครับก็เนียนดีแล้วนะครับอาออกมาเป็นเหมือนไอศครีมนะครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเป็นของหวานกึ่งเครื่องดื่มที่มากับแคลอรี่ที่น้อยลงนะครับและนี่ก็คือ แมงโก้พุดดิ้งสมูทตี้ ครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ